เรียนวิชา ความจริงของชีวัน ชื่อโรงเรียนของฉัน ฝันในฝันวิทยา
น้องชายของลูกตอนเด็กก็ขยันขันแข็งดี แต่ว่ามาโตขึ้น กลับขยันทำให้แม่ทุกข์ใจอย่างหนัก ทั้งนี้เพราะว่า น้องชายเนี่ยเจ้าชู้มาก ปากหวานหวานนี่ มีผู้หญิงมาติดพันมากมาย อีกทั้งเขายังเปลี่ยนตัวเองจากลูกของพ่อแม่ กลายมาเป็นลอก คือปอกลอกของเงินพ่อแม่ ไปเลี้ยงดูผู้หญิงตลอด ด้วยความเอ็นดู ทั้งที่รู้ว่า ค่า GDP <laughs> หรือรายได้มวลรวมของพ่อแม่น่ะ <laughs> มาจากการตัดเย็บเสื้อผ้าเท่านั้น ทำให้ค่า GNS <laughs> หรือความสุขมวลรวมของแม่ดิ่งลงไปทุกวันเลย เนื้อเพลงค่าน้ำนมนั้น เขาจำได้ทุกคำ แต่การกระทำนี่สิ พี่สาวพูดอย่างเจ็บใจ กลับเห็นผู้หญิงสำคัญกว่าพ่อแม่ตน พ่อแม่จึงตั้งข้อสันนิษฐานแบบฟันธงเลยให้ขาดไปเลยว่า น้องชายจะต้องถูกคุณไสยแน่นอน ท่านพาน้องชายไปทำพิธีถอนคุณไสย อาจารย์ไสยเวทใช้ไข่ เป็นอุปกรณ์ แล้วต้องไข่ดิบ แล้วต้องใช้หลายฟองด้วย ไข่สุกไม่ได้ ร่ายคาถากลิ้งวนไปบนตัวน้องชายตั้งแต่หัวถึงเท้า อมตุลุดตุ๊ดตุ๊ดนี่ แล้วก็ตอกไข่ใส่กระมัง พ่อถึงกันนิ่งอึ้งตะลึงงัน เพราะสิ่งที่ออกมาจากไข่คือเส้นผมผู้หญิงยาวๆหลายเส้น และตะปู3 นิ้ว30 กว่าตัว แต่ว่าเมื่อพาน้องชายกลับบ้านอาการก็ไม่ดีขึ้น ญาติแนะนำให้ทำพิธีเผาคนเป็น ทำไมเผาคนเป็นล่ะก็เผาทั้งเป็นดิ โดยการจัดงานศพจริง จัดงานศพอะไรเนี่ย จากนั้นนำหุ่นและของใช้ของน้องชายใส่ในโลง <laughs> อ๋อเอาแล้วไป นึกเอาตัวน้องชายใส่ <laughs> แม่ใจหายเลย จุดไฟเผาให้เคราะห์โศกตายไปกับหุ่นที่เผา และแล้วทุกอย่างก็ เหมือนเดิม วันหนึ่งน้องชายเครียดมากเลย เอาตะปูออกก็แล้ว เส้นผมออกก็แล้ว เผาหุ่นก็แล้ว ก็ยังดิ้นทุรนทุรายพลาดจับคอเสื้อพ่อของพ่อเนี่ย จนขาดหลุดลุ่ย แล้วก็นอนชักแงกแงก นี่นอนชักคือชักจะไปกันใหญ่แล้ว <laughs> โดยแสดงอาการตาขวางดุร้าย <laughs> แยกเขี้ยว <laughs> ยิงฟัน แทงเหงือกต้องจับไปโรงพยาบาลล่ามแขนขาไปกับเตียง น้องชาย <laughs> นอนนิ่งเงียบไม่ยอมทำอะไรเลย ตาขวางดุ สีหน้ากังวลบางครั้งก็ ร้องเสียงหลงหลง จนน่าเวทนา <laughs> ร้องคำเดียวโว้ย ยาวๆลั่นโรงพยาบาล <laughs> แม่ต้องเอาน้ำมนต์มาให้ดื่มแล้วก็เช็ดตัวให้จึงสงบลง โอ้พอออกจากโรงพยาบาล <laughs> แม่พาไปบวชที่วัดป่าช่วงบวชน้องชายหน้าตาผ่องใส ดูสงบเยือกเย็น พูดจาเป็นที่เลื่อมใสของพระและญาติโยม แต่พอสึกออกมาอาการก็เหมือนเดิม ตอนนี้พ่อแม่ต้องแยกอยู่กับน้องเพื่อไม่ให้ทุกข์ใจ ต้องแยกกันอยู่แล้ว สามีรุ่งแต่เล็กจนโตไม่เคยเรียกพ่อเขาว่าพ่อเลย เพราะสามีรู้สึกว่าพ่อนั้นไม่ค่อยชอบตัวเขา พ่อสามีชอบดื่มน้ำเมา สุราเมาก็แล้วก็อาละวาด บางครั้งก็แต่งกายเลียนแบบพระ โดยใช้ผ้าห่มแทนจีวรก็มี จนแม่สามีทนไม่ไหว จึงใช้ปัญญาเข้าสยบ <laughs> โดยเริ่มมือกับหมอ รอจังหวะที่พ่อสามีเมา ไม่ได้สติ แม่สามีก็เอา เลือดหมูมาป้ายที่ปากท่าน แล้วพาไปหาหมอ <laughs> โดย นัดแนะให้หมอบอกว่า นี่เป็นโรคความดันโลหิตสูง <laughs> ความดันโลหิตสูงเลือดออกมา ถ้าไม่เลิกดื่มอาจตายได้ ทำให้พ่อสามีเลิกสุราได้ถึง10 กว่าปี จากนั้นไม่นานสามีของลูก สอบเอนทรานได้ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ เขาจึงต้องเดินทางจากบ้าน จากเชียงใหม่สู่หาดใหญ่ ก่อนที่จะไปพ่อเขาขอเขาเรียกว่าพ่อสักคำลูกไหนๆลูกก็จะไปเรียนหนังสือที่หาดใหญ่แล้วเนี่ย จะต้องห่างกันนาน พ่อขออย่างเดียวคือเรียกคำว่าพ่อสักคำนี้ แม้คำนี้จะพูดไม่ยาก แต่เขาก็ทำใจอยู่นานก่อนที่จะอุบอิบอุบอิบ เอื้อนเอ่ยว่าพ่อ ท่ามกลางความปิติใจของแม่และน้องสาวเขาที่ยืนแอบฟังอยู่ข้างบันได พอหลังจากนั้นเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คือเมื่อสามีของลูกมาเรียนหนังสือที่หาดใหญ่แล้ว พ่อก็ได้เสียชีวิต ด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตกอายุได้54 ปี โดยที่แม่สามีก็ไม่แจ้งข่าวนี้ให้สามีทราบเพราะกลับกลัวว่าหากกลับมางานศพพ่อ ญาติฝ่ายพ่ออาจจะห้ามไม่ให้ กลับไปเรียนต่อ พอปิดเทอมภาคฤดูร้อนสามีทราบข่าวการอบรมธรรมทายาทภาคฤดูร้อนเมื่อปี 2528 รุ่น 13 เป็นรุ่นนอกวัดรุ่นแรก จึงตั้งใจบวชในโครงการนี้ให้กับพ่อ ช่วยจะเป็นนักศึกษาสามีได้ร่วมจัดนิทรรศการทางก้าวหน้าภาคใต้ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็จัดพิธีตักบาตรพระภิกษุ 2,000 รูป สมัยนั้นถือว่ามากที่สุดของภาคใต้ทีเดียว อีกทั้งยังได้ไปฝึกสมาธิที่วัดปากน้ำหาดใหญ่ และก็ได้อุปถากหลวงปู่แอบซึ่งอยู่ที่วัดนั้นด้วย ภายหลังยังทราบว่าหลวงปู่แอบเป็นลูกศิษย์ที่หลวงปู่วัดปากน้ำส่งไปเผยแผ่ธรรมะทางภาคใต้ บั้นปลายชีวิตก่อนที่หลวงปู่แอบจะมรณภาพ สามีก็ได้บีบนวดบรรเทาอาการปวดเมื่อยให้ <laughs> แต่อาการหลวงปู่กลับทรุดหนักลงจนมรณภาพ เพื่อนๆบอกว่าสามีลูกอาจจะนวดแรง <laughs> อาจจะนวดแรงเกินไป <laughs> จะจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่สามีเนี่ย ยังค้างคาใจมาจนทุกวันนี้ และยังมีอีกสองเรื่อง <laughs> ที่สามีลูกค้างคาใจ เรื่องแรกคือสมัยที่เขายังเด็กมากอายุแค่3 ขวบ มีนิสัยเวลาชอบเด็ดพริกจากต้นมากินเล่นเหมือนขนม ผู้ใหญ่ห้ามและห้ามอีกก็ยังแอบเด็ดกินเรื่อยๆจนผู้ใหญ่ต้องแอบบี้ลูกมะเขือพวงทาพริกไว้ สุดท้ายสามีผู้ชนะความเผ็ดก็ต้องแพ้ความขม เลิกกินพริกไปเอง ไม่กลัวเผ็ดแต่กลัวขม เรื่องที่สองตอนอายุ7 ขวบนั่น3นี่7สามีกับเพื่อนแอบไปเล่นน้ำในคลองใกล้ๆต้นตาลเก่า ที่เคยมีคนตาย ตายมาแล้วหลายราย ความที่อยากเล่นน้ำแต่ว่ายไม่แข็ง ว่ายไปได้ครึ่งคลอง ก็จม พอเพื่อนเห็นสามีจมน้ำจึงถือหลัก กลัวต้องโกย โกยอ้าวกลับไปหลบที่บ้านโดยไม่บอกใครเลยว่าสามีจมน้ำแต่คงเป็นบุญเก่าของสามีที่จะมาเจอลูกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เพราะมีคนเห็นเด็กกำลังจมน้ำ ก็ตะโกนร้องเรียกหาคนช่วย คนกวาดขยะคนหนึ่ง รีบถอดเสื้อ ไหว้ครู แล้วก็กระโจนลงน้ำช่วยสามีขึ้นมาได้ คนกวาดขยะบอกว่ามีเงาดำ มืดคลุมร่างสามีเอาไว้ สามีสิ้นสติตัวคล้ำ มีดินเต็มปาก แต่นำส่งโรงพยาบาลได้ ตายไหม ได้ทันเวลาพอดี คุณตาสามีชอบตกปลาชนไก่ ท่านเคยพบเรื่องประหลาดช่วงที่สามีอายุได้3 ขวบ เย็นวันหนึ่งคุณตานั่งสูบบุหรี่บนบ้าน เห็นสามี <laughs> เดินขึ้นบ้านมาแล้วเข้าไปในห้องนอนเล็กคุณตาคิดว่า <laughs> คงจะเข้าไปนอน มีญาติมาถามหาสามี <laughs> ว่าจะพาไปอาบน้ำคุณตาบอกว่าก็ <laughs> เห็นก็ไปห้องนอนแล้ว เห็นก็ไปห้องนอนญาติคนนั้นเข้าไปดูปรากฏว่า ไม่มี คุณตายืนยันนักแน่นว่า เห็นจะจะคุณตายืนยันว่าเห็นจะจะกับลูกนิตา ก็เลยหาตัวกันใหญ่ ปรากฏว่าไปเจอ สามีกำลังนอนอยู่ นอนบ้านป้าจ้ะเลยงงกันใหญ่ว่าเอ๊ะคนนี้ <laughs> คุณตาเห็นนั่นคือใคร พอหลังจากนั้นคุณตาเริ่มขาดความมั่นใจ มีอาการซึม กลางวันก็จะนอนสม <laughs> กลางคืน <laughs> ตาสว่าง แต่พอมีคนมาเจอก็จะหมดแรง ต่อมาการทรุดหนักเริ่มเพ้อลุกขึ้นนั่ง โอ้ ทำท่าเหมือนตกปลาแล้วบอกได้ปลาแล้วบางครั้งเหมือนมีอะไรติดคอ <laughs> โอ้เอาว่าสรุปตอนสุดท้ายเสียชีวิตเมื่ออายุได้75 ปี แม่สามีเข้าวัดแถวบ้านทำบุญช่วง10 ปีสุดท้ายก่อนเสียชีวิต ช่วยงานจัดดอกไม้ที่วัดแถวบ้านเสมอๆ เมื่อท่านอายุได้68 ปีป่วยเป็นมะเร็งที่ปอดวันสุดท้ายราว6 โมงเย็นท่านเรียกหาพระ อยากจะทำบุญญาติเป็นนิมนต์เจ้าวาดวัดใกล้บ้านให้ท่านถวายสังฆทานพระสวดให้พรแม่สามีก็มีสติดี อนุโมทนารับบุญเสียงดังฟังชัด <laughs> จึงคิดว่าท่านคงยังไม่ไปแน่ เพราะเสียงยังดังฟังชัด ซึ่งตอนนั้นมีญาติมาดูใจเต็มบ้านหลังจากพระกลับไปแล้วแม่สามีนอนอยู่ก็ยกมือขึ้นไหว้ไปทางปลายเตียง ยื่นแขนไปข้างหน้าพูดว่าปะ <laughs> ไปสิไปกันเถอะ จะอย่าแปลกใจว่าท่านพูดกับใครพอตกดึกก็ฟ้อนลำอยู่บนเตียง <laughs> แม่สามีบอกว่าฝันว่ามีคนมาร่ายลำต้อนรับเลยลำตอบ <laughs> แต่และแล้วในที่สุดก็จากไปอายุได้68 ปี ได้นักศึกษาสามีและเพื่อนได้ช่วยกันสวด <laughs> คาถา งานศพคืนแรกราว2 ทุ่มหลานข้างบ้านได้ยินเสียงงานลื่นเริงดังมาจากบ้านแม่สามีช่วงเที่ยงคืน <laughs> เพื่อนข้างบ้านก็เห็นแม่สามีเดินไปมาอยู่ที่ชั้นล่างของบ้าน ลูกชายลูกได้บวชสามเณรลูกแก้วภาคฤดูร้อน2 ครั้งได้รับไตรคุณธรรมถึง2 ปีซ้อน ลูกและครอบครัวปลื้มแต่ไม่จบที่ลูกชายได้บวชตั้งแต่ยังเล็กบวชครั้งแรกลูกชายนั่งสมาธิได้เห็นดวงแก้วและองค์พระใสๆบางครั้งก็เห็นหลวงปู่ ครั้งหนึ่งที่โรงเรียนจัดสอนสมาธิลูกชายนั่งสมาธิโงกเงียก พระก็นึกว่าลูกชายนั่งหลับ <laughs> จึงลงโทษให้นั่งนานๆปรากฏว่า <laughs> พอสามีไปรับลูกชายกลับบ้านลูกชายเล่าว่าดีจังเลยนั่งนาน <laughs> หลวงปู่บอกว่าพ่อจะขายที่ได้2 แปลง <laughs> สามีนึกถึงที่ดินที่บอกขายมานานหลายปีซึ่งครอบครัวเราได้ช่วยกันอธิษฐานจิตไว้ขายได้ จนหุ้นส่วน <laughs> หนีจากโลกนี้ไป ตายไปหลายคนแล้วยังขายไม่ได้ แต่จากนั้นหลังจากที่ลูกชายบอกเพียง3 วันก็มีคนมาติดต่อทำสัญญาซื้อขายที่ดินที่ขายยากที่สุดในราคา7 ล้านเศษ 7.7 ล้านอีก3 เดือนถัดมาสามีก็ขายได้อีกแปลงในราคา 1.9 ล้าน อย่างง่ายดายโดยที่ผู้ซื้อไม่ต่อรองแม้แต่คำเดียว ซึ่งราคาขายสูงกว่าราคาประเมินมากทำเอาเศรษฐีที่ดินอย่างลูกต้องเฮกันลั่นทุ่ง เอาคำถามด้วยจ้ะ น้องชายถูกคุณไสยหรือไม่เหตุใดพิธีต่างๆจึงไม่ได้ผลเอาช่วยกันคิดด้วยนะจ๊ะพ่อแม่มีบุพกรรมใดกับน้องชายทำให้ต้องทุกข์ทรมานใจจะแก้ไขได้อย่างไรน้องชายจะได้ไม่ต้องสร้างบาปกรรมกับพ่อแม่อีก พ่อสามีมีกรรมใดจึงเสียชีวิตด้วยโรคเส้นโลหิตในสมองแตก ตายแล้วไปไหนรับบุญได้หรือไม่ ท่านแต่งกายเลียนแบบพระในเวลาเมาจะมีวิบากกรรมใด มีอะไรดลใจให้สามีไม่เรียกพ่อเขาว่าพ่อ สามีจะมีเวรติดตัวไปหรือไม่จะแก้ไขอย่างไร สามีมีส่วนให้หลวงปู่แอบ มรณภาพหรือไม่ แล้วท่านหลวงปู่แอบ มรณภาพแล้วไปอยู่ที่ใดทำไมสามีจึงได้มาอุปถากหลวงปู่แอบ <laughs> ในช่วงสุดท้าย <laughs> นวดซะจนตาย กรรมใดทำให้สามีตอนเด็กชอบกินพริกมาก พอโตขึ้นก็เกือบจมน้ำตายคนกวาดขยะที่ช่วยสามีเห็นเป็นเงาดำคลุมร่างสามีไว้เป็นจริงหรือไม่เกี่ยวข้องคนที่จมน้ำตายหลายรายบริเวณนั้นหรือไม่ ที่คุณตาเห็นสามีเดินเข้าห้องไปเป็นสามีจริงๆหรือตาฝาดไป คุณตาป่วยเป็นอะไรกันแน่กลางวันนอนซมแต่กลางคืน alert <laughs> คุณตาตายแล้วไปไหนจะมีวิธีช่วยเหลือคุณตาได้อย่างไร แม่สามีใช้กุศโลบายให้พ่อสามีเลิกเหล้าได้10 กว่าปี จะมีผลอย่างไรบ้างที่เอาเลือดหมูป้ายปาก ก่อนเสียชีวิตแม่สามีพูดกับใครว่าไปสิไปกันเถอะ และที่โรงพยาบาลแม่สามีร่ายรำเพราะเห็นอะไร บนเตียง แม่สามีตายแล้วไปไหนตอนนี้เป็นอย่างไร คืนงานศพวันแรกแม่สามีกลับมาบ้านจริงหรือไม่ ทำไมจึงมีเสียงเหมือนมีงานรื่นเริงที่บ้าน เหตุใดลูกจึงขายที่ดินสามีได้หลังจากที่ลูกชายบอกเพียง3 วัน เป็นเพราะพระเดชคุณหลวงปู่ช่วยเหลือตามที่ครอบครัวลูกได้ช่วยกันอธิษฐานจิตไว้หรือไม่ หรือเป็นเพราะลูกชายรับรู้กับหลวงปู่ได้เจ้าคะ บางทีก็บอกว่าได้ไปขี่ม้าแก้วบางทีก็ไปวิมานของแม่สามี สมาธิลูกชายเป็นอย่างไรต้องแก้ไขอะไรบ้าง ลูกชายมีบุญบวชตลอดชีวิตหรือไม่ ลูกสามีลูกชายลูกสาวพุทธนาที่ผ่านมาสร้างบุญกับหมู่คณะมาอย่างไรมีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรบ้าง หลับตาฝันเป็นตุมิตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า น้องชายไม่ได้ถูกคุณไสยดังนั้นพิธีกรรมต่างๆจึงไม่ได้ผล ในอดีตน้องชายมีนิสัยคลั่ง ความรัก ติดในกามคุณคล้ายชาตินี้ พ่อกับแม่ก็มีกรรมคล้ายกันที่เคยทำให้พ่อแม่ในอดีตของท่านทั้งสองทุกข์ใจ ดังนั้นเมื่อท่านทั้งสองมาเป็นสามีภรรยากัน คือพ่อก็ทำให้พ่อแม่ของตัวช้ำใจเหมือนกันทุกข์ใจแม่ก็เคยทำให้พ่อแม่ของท่านทุกข์ใจมาเป็นสามีภรรยากัน ในชาตินี้จึงทำให้ดึงดูดลูกที่จะก่อเหตุให้พ่อแม่เดือดร้อนใจมาเกิดจ้ะ เป็นกรรมเก่าของพ่อแม่ที่เคยทำกับพ่อแม่ของตนดังกล่าว และเป็นกรรมใหม่ของน้องชายที่ทำกับพ่อแม่ของตนในชาตินี้จ้ะ จะแก้ไขก็ต้องพยายามดึงน้องชายคบกับบัณฑิตและกัลยาณมิตร อีกทั้งเวลาลูกทำบุญก็อธิษฐานให้เขากลับตัวได้จ้ะ พ่อสามีเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกตายเพราะ กรรมในอดีตและปัจจุบันได้ฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มสุรามารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลกในขุมสุรา กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานมาก เพราะกรรมดื่มสุรา ที่ไม่ได้ไปมหานรกเพราะต่อมาภายหลังได้เลิกการดื่มสุราเป็นระยะเวลา นานอีกทั้งได้ทำบุญตามประเพณีบ้างมาอุ้มเอาไว้จ้ะ เมื่อเมาแล้วแต่งกายเลียนแบบพระก็จะทำให้ต้องไปเสวยผลบาปในขุมที่แต่งกายเลียนแบบพระคือจะถูกให้ห่มผ้าที่มีไฟลุกทุกข์ทรมานอีกยาวนานจ้ะ สามีไม่ยอมเรียกพ่อว่าพ่อเพราะเคยผูกโกรธกันมา โดยในอดีตที่เคยเป็นญาติกันมีบ้านติดกันได้ทะเลาะกันจนไม่พูดเป็นเวลาหลายสิบปี จึงผูกโกรธกันมาข้ามชาติรวมทั้งชาติปัจจุบันก็ทะเลาะกันด้วยจ้ะ ถ้าไม่เลิกผูกโกรธก็จะไปผูกโกรธกันต่อไปไม่ว่าจะไปเกิดเป็นอะไรด้วยก็ตาม เป็นอะไรด้วยกันก็ตามเช่นเป็นพ่อลูก ด้วยกันหรือเป็นพี่น้องหรือเพื่อนฝูงก็ตามก็จะผูกโกรธกันไปอย่างเนี้ย จะแก้ไขก็ต้องเลิกผูกโกรธพ่อแล้วทำบุญอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆจ้ะ สามีไม่ได้มีส่วนในการทำให้หลวงปู่แอบ <laughs> มีการทรุดหนักแต่ว่าท่านหมดอายุขัยแล้วจ้ะ หลวงปู่แอบมรณภาพแล้วก็ไปเป็นสมณะเทวบุตรอยู่ดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตในจ้ะ สามีได้มีจิตศรัทธาท่านทั้งในอดีตและปัจจุบันได้เคยเป็นลูกศิษย์และอุปถากท่านมาแต่ชาตินี้มาทันท่านในช่วงสุดท้ายของชีวิตท่านจ้ะ สามีตอนเด็กชอบกินพริกมากเพราะ กรรมในอดีตชาติหนึ่งได้เลี้ยงนกแก้วไว้ในกรงมีความต้องการให้มันพูดเก่งๆจึงให้มันกินพริกบ่อยๆอย่างเดียวมาก <laughs> เกินไปวิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ โตขึ้นเกือบจมน้ำตายเพราะกรรมในอดีตสมัยวัยรุ่นตอนหัดเลี้ยงนกใหม่ๆแต่คนละชาติกัน กับ <laughs> ชาติเลี้ยงนกแก้วด้วยพริกมีความรู้สึกอยากให้มันอาบน้ำ จึงเอามันจุ่มลงไปในน้ำทั้งกรง คือที่มันขังอยู่ในกรงเอาจุ่มทั้งกรงจนมัน <laughs> เกือบตายเพราะสำลักน้ำครั้งสองครั้ง <laughs> จึงทำให้บุญที่เคยทำกับหมู่คณะมาช่วยไว้ให้รอดตายได้จ้ะ คนกวาดขยะที่ช่วยสามีเห็นเงาดำคลุมร่างสามีนั้นก็เป็นความรู้สึกนึกคิดไปเองเพราะเคยได้ยินสิ่งที่บอกเล่าต่อกันมาในบริเวณแถบนั้นที่มีคนจมน้ำตายหลายรายจ้ะ ที่คุณตาเห็นสามีเดินเข้าห้องไปนั้นก็เป็นเรื่องสายตาของคนอายุมากที่ตาฝาดเห็นไปอย่างนั้นจ้ะ คุณตากลางวันจะนอนสม <laughs> แต่ว่าต้องตื่น alert เพราะพิษไข้ที่ท่านเป็นอยู่ออกอาการอย่างนี้ไม่ได้มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษ คุณตาตายแล้ว เห็นกรรมนิมิตที่ตัวเองเคยตกปลาตีไก่ใจก็เลยสมองคตินิมิตจึงดำมืดทำให้ถูกดึงดูด ไปอยู่มหานรกขุมตีไก่ กำลังโดยนายนิรยบาล แปลงเป็นไก่รุมจิกตีคุณตาที่มีร่างกายใหญ่โต พร้อมดำมีความทุกข์ทรมานมาก ไม่อาจรับบุญได้ แต่ทำให้ทำบุญที่ไปให้เรื่อยๆบุญนี้ก็จะไปคอยท่านอยู่ที่ยมโลก เมื่อท่านพ้นกรรมจากมหานรกก็จะได้มารับบุญตรงนี้จ้ะ แม่สามีใช้กุศโลบายพอสามีเลิกดื่มเหล้าได้หลายปีนั้นก็เป็นบุญที่ยังไม่บริสุทธิ์เต็มที่เพราะ <laughs> กึ่งหลอกให้เขากลัวในความชั่วนั้นซึ่งไม่ได้เป็นเหตุผลที่แท้จริงจ้ะ ก็จะไม่มีวิบากกรรมโดยตรงแต่ก็จะไปเสริมกับกรรมอื่นเช่น ตอนก่อนตายบุญจะส่งผลให้ไปสู่สุคติ แต่ก็จะมีอาการหลงเพ้อไปในทางกุศลจ้ะ คือจะเป็นการเพ้อเรื่องบุญกุศลก่อนตายไม่ได้แบบสงบเพราะกึ่งหลอกให้เขากลัวนะ เช่นก่อนเสียชีวิตแม่สามีก็จะเพ้อร่ายลำ นี่ไง เพราะเห็นคนมาฟ้อนลำต้อนรับก็เลยฟ้อนลำตาม และได้เห็นคตินิมิตเป็นพวกเทวดาสายคนธรรพ์มาชวนมาอยู่ด้วยตามกำลังบุญของท่าน จึงพูดว่าไปสิไปกันเถอะจ้ะ ตายแล้วก็เป็นไปเทพธิดาสุดสวยมีวิมานเงินหลังย่ำๆบนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาสายคนธรรพ์จ้ะ ตอนนี้ก็มีความสุขดีกำลังรื่นเริงอยู่ในหมู่เทพคนธรรพ์ ร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานจ้ะ คืนงานศพวันแรกท่านไม่ได้กลับมาที่บ้าน เพราะท่านเห็นทางสว่างจึงได้ไปตามทางนั้นจ้ะตอนนั้นก็เป็นเรื่องเป็นตุเป็นตะกันไปจ้ะ ที่ลูกขายที่ดินของสามีได้นั้นพระบุญที่เคยสร้างเอาไว้กับหมู่คณะ และคำอธิษฐานถึงพระเดชคุณหลวงปู่ทำให้บารมีธรรมของท่านมาช่วยดลบันดาลในสมปรารถนาจ้ะ บางทีลูกชายบอกว่าได้ไปขี่ม้าแก้วบ้างบางทีก็ไปวิมานของแม่สามีนั้น ก็ยังเป็นกุศลนิมิตอยู่อย่าเพิ่งไปให้ความสนใจมากนัก บอกให้ลูกชายรักษาองค์พระใสๆไว้ก่อนจ้ะเขาก็เคยมีบุญบวชอุทิศชีวิตมาแล้วในอดีต ดังนั้นก็ให้ช่วยกันประคับประคองตอนเขาเป็นวัยรุ่นให้ดีอีกทั้งมีบุญในการทำสมาธิมาในอดีตด้วยจ้ะ พุทธันดรที่ผ่านมาทั้งตัวลูกสามีและลูกสาวได้เป็นกองเสบียงของหมู่คณะ มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงดวงธรรมใสๆของพระใสๆตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้จ้ะ ส่วนลูกชายได้บวชอุทิศชีวิตเมื่อบวชแล้วก็ได้เป็นกำลังเผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกายตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้จ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามที่ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
โรงเรียนอนุบาล ฝันในฝันวิทยา เพื่อการศึกษาความรู้ภายใน